สวัสดีครับ สวัสดี FC กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของเชลซีครับ เชลซีตอนนี้ก็แน่นอนในรอบตลาดซื้อขายครั้งนี้นะฮะจะบอกเลยว่าสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจ ด้วยการคว้า 2 กองหน้าทั้งเลียมดีแลป คว้ามาจากอิปสวิชนะครับค่าตัว 30 ล้านปอนด์เปิดตัวไปแล้วในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก อีกคนนึงครับคือชูเอาเปโด ชูเอาเปโดนั้นเป็นกองหน้าชาวบราซิล คว้ามาจากไบรตันค่าตัว 55 ล้านปอนด์เท่ากับว่า ตอนนี้นะครับเชลซีมีกองหน้าตัวเป้ากองหน้าหมายเลข 9 นะครับถึง 3 คน นั่นคือเลียมดีแลป ชูเอาเปโด 2 แข้งใหม่ และคนเก่า อย่างนิโคลัสแจ็กสันทีนี้เครื่องหมายคำถามตามมาครับว่า 3 คนนี้ เลียม ชูเอา แจ็กสันเนี่ย ใครควรจะเป็นตัวจริงให้กับเชลซี ในการทำศึกในซีซั่นใหม่ อันนี้น่าสนใจ ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีในกา Channel น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับว่าถ้าต้องเลือกระหว่าง 3 คนนี้นะ ที่จะเล่นเป็นกองหน้าหมายเลข9เนี่ย กูจะต้องเลือกคนนี้ นะฮะลองมาวิเคราะห์ไปพร้อมกัน แล้วก็อย่าลืมนะฮะส่งคอมเมนต์ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันด้วย ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อน ชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ ekachannel ครับเพราะว่าที่นี่ ekachannel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ในระหว่างที่เชลซีนะครับกำลังทำศึกในเวทีชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยครับกรุยทางผ่านเข้าสู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับคู่แข่งในรอบนี้ก็คือพาเมรัสนะทีมดังจากบราซิล แต่ในช่วงระหว่างการแข่งขันครับแน่นอนสิ่งที่แฟนบอลเชลซีเนี่ยคิดอยู่ในหัวเสมอว่า ซีซั่นหน้า กองหน้าตัวเป้าของเราที่จะเป็นตัวจริงเนี่ยคือใครวะ เพราะตอนนี้มีอยู่ 3 คนถูกต้องไหมฮะเลียมดีแลบชูอัลเปโดแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันเอาใครดีครับติ๊กตอกติ๊กตอก ก่อนที่จะเลือกว่าจะเป็นใครดีนั้นเราไปดูเรียกว่าเรื่องราวของบรรดา 3 ศูนย์หน้าที่เชลซีมีอยู่ในมืออยู่ในขณะนี้ คนแรกก่อนครับ น้องใหม่ล่าสุดเลยครับ นั่นคือชูเอาเปโดฮะชูเอาเปโดครับเชลซีไปสอยมาจากทางไบรตันนะครับ แม่ไบรตันนี่ถือว่าเป็นสาขา 2 ของเชลซีในช่วงหลายๆ ปีหลังสุดเลยนะครับ เพราะว่าได้ทั้งตัวนักเตะแล้วก็กุนซืออย่างแกรมพอตเตอร์นะ ตัวนักเตะเนี่ยได้มา 4 คนนะจากไบรตัน นั่นคือกูกูนะมากูกูเรย่า62 ล้านปอนด์ครับแบ็กซ้ายโอเค นี่คือปังนะและเป็นตัวหลักเลย ต่อมาโรเบิร์ตซานเชสนะครับ 25 ล้านปอนด์อันนี้ก็อยู่ในข่ายที่สามารถเป็นตัวจริงได้แหละ เพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจได้แบบ 100%อีกคนหนึ่งคือ มอยเซสไกเซโดครับ 115 ล้านปอนด์นี่คือเสาหลักเป็นหัวใจในแดนกลาง และคนล่าสุดครับคือชูเอาเปโด ทีนี้ชูเอาเปโดเนี่ยเข้ามาแล้วจะตอบโจทย์ในเนื้องานของเชลซีไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เชลซีเลือกชูเอาเปโดมาร่วมทีมเนี่ยน่าจะเป็นความต้องการของเอนโซ มาเรสกาที่อยากจะได้นักเตะพลังหนุ่มไฟแรงมากความสามารถ และรวมไปถึง สามารถเล่นในบทบาทได้ ในหลาย ๆ มิติ ไม่ใช่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าบทบาทเดียว แล้วคุณไม่สามารถ adapt หรือว่ายืดหยุ่นกับระบบ การสร้างทีมของเอนโซ มาเรสกาได้เลย คือ ชูเอาเปโดเนี่ยที่ได้ดูมาตอนที่อยู่กับทางไบรตันนะครับ ผมรู้สึกว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่เทคนิคดี เพียบไปด้วยมันสมองเซนส์บอลยอดเยี่ยม ไม่ได้เชิงเป็นกองหน้าหมายเลข9จ๋าๆนะครับ แต่สามารถ เล่นได้ใน รูปแบบที่หลากหลาย มันจะเติมเต็มสิ่งที่เอนโซ มาเรสกาคิด หรือว่าอยากจะทำให้เชลซีของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้ได้ในหลากหลายทาง ชูเอาเปโดครับเป็นนักเตะที่เล่นได้ถึง 4 ตำแหน่งในตัวรุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริมเส้นซ้ายขวาเขาทำได้ดีทั้งหมดเลย นะฮะหรือจะเป็นกองหน้าตัวเป้าเขาก็ยืนได้ หรือจะเป็นการถอยต่ำลงมายืนเป็น playmaker เขาก็ทำได้เพียงแต่ว่าตำแหน่งนั้น มันจะทับซ้อนกับโคพาเมอร์ก็เลยต้องโดนตัดออกไปทีนี้ก็ต้องมาเลือกเอาว่า เอนโซ มาเรสกาเนี่ยจะใช้งานชูเอาเปโดในบทบาทใด กองหน้าตัวเป้า ริมเส้น ฝั่งซ้ายหรือจะเป็นปีกฝั่งขวา 3-4 ตำแหน่งนี้เขาเล่นมาโดยตลอดกับทางไบรตันนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีด้วยให้กับทางกุนซือของไบรตัน ไม่ว่าจะเป็นในยุคที่ไบรตันมีโรเบโต เดแชบี้คุมทีมอยู่ หรือคนปัจจุบันอย่างฟาเบียนเฮสเซเลอร์นะครับในฤดูกาลล่าสุดก็ถือว่าได้รับคำชม ว่าโจเปโดเนี่ยโอ้โห เล่นได้หลากหลายมาก เติมมิติที่ทำให้ไบรตันเนี่ย นะครับน่าสนใจในเรื่องของการทำเกมรุกไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์การเล่นกับเพื่อน หรือจะเป็นการยิงประตูด้วยตัวเอง 2 ซีซั่นของชูเอาเปโดกับไบรตันครับมีสถิติดังนี้ เขายิงประตู 30 ลูกบวกกับอีก 14 แอสซิสต์จาก 70 เกม ถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยโอเค เราอาจจะมองได้ว่า 2 ซีซั่นแบ่งไปซีซั่นละ 15 ประตู รวมกันเป็น 30 ลูก แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ผมมองว่ามันไม่ใช่แค่ stat ในเรื่องของยิงประตูหรือว่าแอสซิสต์แต่กับการที่เขา เป็นตัวรุกในรูปแบบสมัยใหม่ นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญที่ทำให้เชลซีเนี่ยปิดดีลได้สำเร็จนะครับแล้วก็นำเอาชูเอาเปโดรเป็นสมาชิกใหม่ของเอนโซมาเรสกาจุดแข็งของเปโดครับตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นมาช่วงแรกๆจนถึงเราได้เห็นเต็มตากับทางไบรตันมากขึ้นใน2ยุคของ2กุนซือ เปโดมีจุดแข็ง ก็คือการเชื่อมเกมรุกครับที่เป็นทีเด็ดของเขามากที่สุดชาวเปโดนั้นมักจะลงมาล้วงบอลต่ำเชื่อมกับเพื่อนในแผงมิดฟิลด์ และสามารถเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นทางริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่าตรงข้างหน้าของเขาหรือจะเป็นการพาบอลเลี้ยงตะลุยไปข้างหน้าด้วยตัวเขาเองและเขาเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ครองบอลได้เหนียวเสียบอลยากแยกบอลยากมีความเร็วมีความปราดเปรียวในการเอาตัวรอดซึ่งมันเข้ากับระบบของเอนโซ มาเรสกาเป็นอย่างมากที่ต้องการตัวรุกที่สามารถเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมในแผงมิดฟิลด์ลงมาล้วงบอลต่ำลงต่ำมารับบอลในเวลาที่แผงมิดฟิลด์มันขึ้นไม่ได้อะไรแบบนี้มันก็ต้องมีตัวช่วยตัวพิเศษ นี่คือความสามารถที่ชัดเจนและเห็นเด่นชัดมากว่า ชูเอาเปโดจะมอบสิ่งนี้ให้กับเชลซีเพราะ ด้วยสไตล์แนวทาง character ชูเอาเปโดนั้น ไม่ได้เหมือนกับทางนิโคลัสแจ็กสัน และคนละแนวทางกับเลียมดีแลบเลยที่สำคัญชูเอาเปโดยังถนัดในการวิ่งเข้าหาบอลมากกว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการคุกคามในพื้นที่กรอบเขตโทษเส้น 18 หลาเหมือนกองหน้าตัวเป้าทั่วไปนะครับแต่คะแนนความคิดสร้างสรรค์การสร้างโอกาสการ create งานจากแถว 2 บริเวณรอบๆในกรอบเขตโทษเล่นกับเพื่อนประสานงานกับเพื่อนนี่คือโดดเด่นสุดๆไม่ได้เป็นสองรองใครเลยครับซึ่งก็ไม่แปลกถ้าวัดจากตัวเลขชูเอาเปโดจะมีสถิติกับการมีส่วนร่วมของทีมไบรตันเนี่ยมากที่สุดติดแบบ top 3 ซึ่งมันตรงกันข้ามกับท่านนับเฉพาะในเรื่องของการยิงประตูล้วนๆนะเขาก็จะไม่ได้ยิงเยอะนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือสิ่งหนึ่งที่ทางเอนโซ มาเรสกาต้องเลือกว่าจะใช้ชูเอาเปโด ในรูปแบบใด บทบาทไหนฤดูกาลที่แล้วนะครับลงเล่นไป 27 เกมทำได้ 10 ประตูจน6 แอสซิสต์นะครับก็ถือว่ายังไม่ได้ถึงขั้นเป็นกองหน้าประเภทโป้งปิดบัญชีนะครับอาจจะมีเสียงที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการลงทุน ของเชลซีครั้งนี้ที่บอกว่า คุณซื้อเปโดมาเท่าไหร่กับไบรตัน55 ล้านปอนด์ใช่ไหมครับ คุณเพิ่มอีกสัก20 ล้านไหม ในการที่จะไปดึงตัวกองหน้าประเภท การันตีได้เลย ในแต่ละซีซั่นเนี่ยยิงให้ทีมเนี่ยประมาณ 20 ประตู แต่พอคุณมาจ่ายแค่ 55 คุณก็จะได้นักเตะในประเภทที่แบบ ยิง 10 ประตู 13 ประตู อะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่เชลซีต้องการมากกว่าคือ กองหน้าที่การันตีประตูได้แบบ 20 บวกคุณไปหามาได้ไหม นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเชลซีเลือกแล้ว ก็ต้องให้โอกาสถูกต้องไหมส่วนเอโซเมสกา น่าจะชอบนักเตะที่เล่นได้หลากหลายแบบนี้ นะครับทั้ง 4 ตำแหน่งในแผงตัวรุกเนี่ยผมว่าชูเอาเปโดรตอบโจทย์เพียงแต่อาจจะต้องปรับความคมรวมถึงปรับในเรื่องของการทำประตูนะครับแล้วก็ มีความเขี้ยวมีความเด็ดขาดใน กรอบเขตโทษให้มากกว่าเดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเอโซมาสกาเขาอาจจะไม่ได้ใช้ชูเอาเปโด เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าตลอดเวลาก็ได้อาจจะทางออกไปยืมริมเส้นฝั่งซ้ายก็ได้แล้วเป็นกองหน้าตัวพิเศษตัวที่2มาเล่นคู่กับคนนี้ครับนั่นคือ เลียมดีแลบ ลองคิดภาพตามนะทีนี้เรามาดูคนที่2ครับเลียมดีแลบ เลียมดีแลบเนี่ยเข้ามา ก่อนใครเพื่อนครับเป็น กองหน้าตัวเป้าคนใหม่ของเชลซีนะครับได้ตัวมาจากทางอิปสวิชทาวน์นะครับ30 ล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ เหมาะสมครับกับ วัยกับ ฟอร์มนะครับรวมถึงอายุการใช้งานนะฮะ30 ล้านปอนด์ของเลียมดีแลบผมมองว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าเขาไปต่อไม่ได้ ก็ถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ได้เสียหาย เป็นการลงทุนที่ไม่ได้ เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่เป็นการซื้อดาวรุ่งคนหนึ่ง แล้วก็โยนดาวรุ่งคนนี้ ลงไปว่ายน้ำเองถูกต้องไหมครับคือประมาณว่า อ่ะกูลองดูกับเลียมดีแลบแต่กูเชื่อว่ามึงมีคุณภาพในการเล่นเหรอวะในสนามเนี่ยและน่าจะทำประตูให้กับทีมได้น่าจะพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองได้น่าจะตอบโจทย์ในงานของเอนโซมาสกาได้และรวมไปถึงการที่เขายังเป็นเด็ก ยังเป็นหนุ่มไฟแรงนะครับยังต้องการหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกียรติยศ trophy ความสำเร็จอะไรแบบนี้มันย่อมจะมีความกระหายแล้วรวมไปถึงเขาเองจะได้รายล้อมร่วมกับบรรดา young blood บรรดา ดาวรุ่งวัยรุ่นในวัยเดียวกันนะครับมันน่าจะทำให้เลียมดีแลบเนี่ย มีความทะเยอทะยานมากขึ้นและสนุกกับการเล่นกับทางเชลซี นับจากนี้เป็นต้นไป ถามว่าสไตล์ของเลียมดีแลบเนี่ยเหมาะเจาะไหมคือเหมาะครับ เหมาะเจาะแน่นอนครับเพราะว่านี่คือกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้ครับเป็นเบอร์9หน้าเป้าที่เชลซีตามหาครับ ประมาณว่า ถ้าคุณนึกถึงดิโก้คอสตาแบบไหนคุณสามารถ นึกถึงเลียมดีแลปได้แบบนั้น จากการที่ได้ดูในเวทีชิงแชมป์สโมสรโลกครับชัดเจนนะครับว่าเลียมดีแลปเนี่ยเป็นกองหน้าที่ พาบอลไปเองได้นะครับเลี้ยงบอลหลบได้นะครับกระทุ้งกระแทกคู่เซนเตอร์ได้มีจังหวะพักบอลมีจังหวะรอเพื่อนมีจังหวะพลิกบอลมีจังหวะ หลบคู่แข่งแล้วซัดเองอะไรแบบนี้มีจังหวะสบช่องแล้วยิงเลยนะครับรวมถึงในเวลาที่ต้องเล่นแข่งชิงเหลี่ยมกับบรรดา เซนเตอร์แบ็กฝั่งตรงข้ามในจังหวะที่เขาเนี่ยต้องยืนหันหลังให้ประตูเขาสามารถพักดึงรอ แล้วปล่อยบอลคลายบอลให้เพื่อนหรือว่าถ้ามีจังหวะพื้นที่เข้าไปเองนี่คือสิ่งที่ เราแทบจะไม่ได้เห็น สำหรับกองหน้าของเชลซี ดังนั้นเลียมดีแลปตอบโจทย์ ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ถ้าหากว่าเอโซแมสกาต้องการกองหน้าใครสักคนยืนปักหลักเล่นกับคู่เซนเตอร์ของฝั่งตรงข้ามยืนรอที่ยิงประตูในกรอบเขตโทษเส้น18หลาเลียมดีแลปคนนี้แหละครับคือตัวที่ตอบโจทย์มากแล้วเราอาจจะได้เห็น ชัวเปโดยืนทางด้านซ้าย กองหน้าตัวเป้าคือเลียมดีแลปปีกเลือกเอาว่าคุณใช้ใครและตรงกลางคือโคพาเมอร์ที่จะคอยปั้นเกมให้กับ ทั้งเลียมดีแลปแล้วก็ชัวเปโดส่วนคนสุดท้ายครับ นิโคลาแจ็กสัน บอกเลยนะครับว่าคุณพลาดแล้วคุณมีโอกาสเต็มๆจากซีซั่นที่แล้วนะครับในการที่จะพิสูจน์ตัวเองโชว์ของตัวเองนะครับแล้วก็ตอกย้ำว่าเขาเนี่ยมีดีพอในการที่จะเป็นตัวจริงให้กับเชลซีแต่ในท้ายที่สุดครับ ให้โอกาสก็แล้วปล่อยลงเล่นแบบเต็มๆก็แล้ว หลายเกมก็แล้วสัปดาห์ต่อสัปดาห์เดือนต่อเดือนจนกระทั่งมาจบฤดูกาลเนี่ย ผมเชื่อว่าแฟนเชลซี ไม่ได้พึงพอใจ กับการเล่นของทางนิโคลัสแจ็กสัน โอเคเขาอาจจะมีหลายๆคุณสมบัติที่กองหน้าที่ดีพึงจะมีถูกต้องไหมครับ การกระชากลากเลื้อยการเลี้ยงการ ขยันการหาช่องพยายามเล่นกับเพื่อนความตั้งใจความมุ่งมั่นความทุ่มเทคือมันมีหมดแหละแต่ขาดอย่างเดียวคือ จังหวะยิงปลิดชีพอ่ะคือจังหวะสังหารคู่แข่งอ่ะ คุณยังเบาไปคุณยังออกอาการไม่นิ่ง ไม่ละเอียดไม่รอบคอบพอไม่เด็ดขาดพอตรงนี้ มันไม่ได้ครับดังนั้นอาจจะถึงเวลาครับที่เขาจะต้องยอมรับสถานะว่าเป็นสำรองครับและเป็นสำรองของเลียมดีแหละอาจจะสตาร์ทช้ากว่าทางด้านของชอเปโด นะครับเพราะเปโดดูจะ ตอบโจทย์ ดูจะคลิกกับแนวทางของเชลซีในตอนนี้มากกว่าทางนิโคลัสแจ็กสันนะครับดังนั้นผมเลือกนะมันจะเป็นภาพนี้ เลียมดีแลปเป็นกองหน้าตัวเป้าซ้ายเป็นชอเปโด ตรงกลางคือโคพาเมอร์ส่วนด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวรอดูการตัดสินใจของทางเอนโซแมสกาครับ ส่วนนิโคลัสแจ็กสันสถานะสำรองถาวรครับ นะครับนั่นคือทั้งหมดครับร่วมกันวิเคราะห์ด้วยนะฮะส่งคอมเมนต์เข้ามาแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้กราบขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ